และในคลิปวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาสอนทุกคนทำบั๊กแมวนะครับ ทุกคนก็คือเรานะครับทุกคนใส่ขนมแล้วมันไม่จำกัดเวลานะครับ ทุกคนขนมก็คือพวก toy พวกนี้นะครับ ทุกคนนี่สองอย่างนี้เลยนะ แต่ว่านะครับทุกคนเพื่อนๆต้องมีไอสมองอันนึงนะครับ ทุกคนเหลือเวลาต่ำกว่า สาม นาทีนั่นเองนะครับ ทุกคนจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะเพื่อนๆอย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอทำการย้ายต้นไม้ด้านนี้ตรงนี้นะครับ ทุกคนไปไว้ด้านหลังก่อนเนาะรู้สึกว่ามันเกะกะนิดหน่อยนะครับ ทุกคนน่าจะเยอะเลยแหละ โอเค นี่นะครับทุกคนก็คือผมจะใช้เป็นแมวมูนนะครับ ทุกคนแล้วตอนนี้เนาะก็มีสมองอันนึงนะครับ เหลือประมาณ สิบหก นาทีนั่นเองนะอ่าสมองอันนี้นะครับ ทุกคนก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมใช้จะใช้เป็น small เอ็ก พี นั่นเองนะครับ ทุกคน small treat นั่นแหละเนาะ small treat หาจากไหนหรอ ก็หาจากที่ครับตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ใช้เป็น common egg dragon fruit อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ seed ใช่ไหมแล้วก็บลูเบอร์รี่น่าจะเป็นผลนะครับทุกคน แล้วตามด้วยเงิน หนึ่ง เอ็ม นั่นเองนะครับทุกคน และหลังจากนั้นครับทุกคนให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนใส่ small treat นั่นเองนะครับ ทุกคนไปในสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการทำให้อ่าขนมของเราเนาะทั้งสองอันนี้บั๊กนั่นเองนะครับทุกคนอ่าอาจจะรอประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับทุกคน small treat รอ สิบสอง ชั่วโมง ส่วนอันนี้นะครับทุกคน medium pet treat ผมไม่รู้ว่ามันกี่ชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆมัน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที อาจจะประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมั้ง ใช่ คืออันนี้ผม เอ เอฟ เค นานมากเลยนะเพื่อนๆดู เห็นปะจนกว่ามันจะเหลือ สิบสอง นาทีอะนานแบบนานจริงๆนะ และตอนนี้เนาะผมก็รอเวลาเหลือ สาม นาทีปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทำการทำสูตรให้ดูนะ แต่ว่าผมขอบอกก่อนว่าในการทำสูตรนี้นะครับ ทุกคนมันอาจจะติดแล้วก็ไม่ติดมากนะครับ ทุกคน แต่ว่าผมอาจจะใช้เป็นลิงด้วยนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่ลิงผมก็จะเตรียม สอง ตัวนั่นเองนะครับ ทุกคนเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยอ่าลิงนะครับ ทุกคนเราจะวางหลังจากที่เราใส่อาหารให้สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเรารอเวลาอันนี้ลดก่อนนั่นเองนะครับ ทุกคนซึ่งผมไม่รู้ว่าตรงเวลาสมองนะครับ ทุกคนบางทีมันอาจจะไม่ลดก็ได้นะเพื่อนๆจริงผมก็บางทีที่ผมทำนะครับ ทุกคนลดบ้างไม่ลดบ้างผมก็งงนะ ผมแนะนำนะทำทีละตัวแล้วกันเนอกสูตรนี้นะครับ ทุกคนอาจจะทำหลายๆ อันอาจจะใช้เวลา เอ เอฟ เค นานนิดนึงนะครับ ทุกคนแนะนำทำทีละตัวนะครับ ทุกคนแล้วก็ทำการออกเกม หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทุกคนแล้วก็เข้ามาแล้วก็สมองพวกนี้มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วเราก็รอเวลากล้ามพวกนี้หมดนะครับ ทุกคนแล้วก็ลองกดใส่แมวดูนะครับ ทุกคนถ้ามันสำเร็จปุ๊บ แปลว่าบั๊กเราสำเร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ทุกคน Moon Cat ตอนนี้นะครับ ทุกคน cooldown อยู่ที่ หกสิบเอ็ด วินาทีนะครับ ทุกคนอ่าสตาร์ทอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า แล้วก็อ่าที่ทำขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ หนึ่งจุดหกแปด เท่านั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะและตอนนี้นะครับทุกคนเวลาเหลือ สี่ นาทีแล้วนั่นเองนะ แต่ว่าผมลืมบอกนะครับ ทุกคนเวอร์ชันที่ทำได้นะครับ ก็คือเวอร์ชันหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก ถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นั่นเองนะครับทุกคนถึงทำได้เนาะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับเหลือสามนาทีห้าสิบห้าวิแล้วนะโอเคเพื่อนๆและตอนนี้นะครับทุกคนดูนะแมวนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับเหลือสามนาทีจะสามนาทีแล้วแหละเพื่อนๆอ่าตอนนี้นะครับเหลือสามนาทีแล้วนะเดี๋ยวเรานะครับทุกคนเตรียมใส่เป็นนี่นะครับทุกคน medium toy กับ small toy เลยนะครับทุกคนอ่าเวลาเราใส่ปุ๊บนะครับทุกคนเสร็จแล้วก็เราทำการวางลิงไปเลยนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรารอแมวลุกก่อนนั่นเองนะครับทุกคนชุบใส่ไปนะครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับวางลิงไปเลยนะครับทุกคนรอลิงนะครับทุกคนไปอยู่ในอ่างอาบน้ำเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรานะครับทุกคนทำการออกเกมหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับทุกคนชุบขอทำการออกเกมก่อนนะซึ่งเวลาที่เราออกเกมนะครับทุกคนผมออกตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสาม นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบสาม นะครับทุกคนหรือว่ามากกว่านั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับและตอนนี้นะครับทุกคนเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนั่นเองนะซึ่งเรานะครับทุกคนเมื่อกี้ไปทำการนอนมาแล้วตื่นมาก็โอเคพอดีหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราทำการเข้าเกมกันเลยดีกว่าโอเคและตอนนี้นะครับผมกดเข้าเกมแล้วเนาะก็คือเรานะครับเข้าเกมแล้วรอดูเลยเนาะว่าถ้าไอ้รูปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนไอ้สมองเราอะมันหมดแล้วแปลว่าสำเร็จนะครับทุกคน อ๋อสมองไม่หมดทุกคนแปลว่าไม่สำเร็จอ่ะแอบเศร้านิดนึงนะสมองไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องออกเกมใหม่ว่ะเพื่อนๆแย่ว่ะแย่ว่ะต้องออกเกมใหม่นะครับแบบนี้ถือว่าไม่สำเร็จนะโอเคทุกคนแล้วตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนี่นะครับเพื่อนๆดู คือตอนนี้เวลานั้นหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ๋อน่าจะสำเร็จนะครับทุกคนครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะสำเร็จนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับทุกคนทำการรอเวลากล้ามพวกนี้หมดนั่นเองนะครับทุกคนแล้วเวลาของเรานะครับจะบั๊กอยู่ประมาณนี้ ทันทีเลยครับทุกคนเพื่อนๆดูนะสามสิบสี่วิมันก็จะบั๊กอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะครับทุกคนเรามาดูพร้อมกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่าโอเคเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะก็ใกล้แล้วเดี๋ยวเราเตรียมขนมเลยนะครับแล้วก็ลองใส่ดูเนาะ ไหนเอ่ยตอนนี้ชึบโอเคเวลาหมดเป็นที่เรียบร้อย ใส่อ่าใส่ไม่ได้สักอันนะครับทุกคนแปลว่าสำเร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราทำการเอาขึ้นทั้งหมดเลยนะครับทุกคนทั้งอ่าแมวแล้วก็ลิงนั่นเองนะครับทุกคนไหนเดี๋ยวเราลองวางใหม่นะครับทุกคนแมวนะครับทุกคนเห็นปะสี่สิบวิที่มันเหลือสามสิบเพราะว่าลิงเนี่ยเนาะเนี่ยเพื่อนๆดูสี่สิบวิสองอ่าส่วนขนาดนะครับ สองจุดหนึ่งสาม โอ้ my god เพื่อนๆดู แมวผมถือว่าใช้ได้นะครับโอเค โอเคนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนใครที่จะทำนะครับทุกคนต้องอยู่ในเวอร์ชัน ห หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก ถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นั่นเองนะ เห็นป่ะตอนนี้คือผมออกเกมแล้วเนาะก็เหลืออ่าก็เป็น หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ แล้วนั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะครับทุกคนผมจะทำอีกสามตัวนะครับทุกคนให้ติดบั๊กเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่และตอนนี้นะครับทุกคนขนมพวกนี้ก็เวลาไล่เลี่ยกันนะครับทุกคนดูนะ Moon Cat นะครับทุกคนนี่สี่นาทีไล่เลี่ยกันเลยเนาะคือผมนะครับจะใส่ของเล่นสองอันนี้นะครับทุกคนหลังจากสมองนะครับเหลือต่ำกว่าสามนาทีนั่นเองเนาะโอเคนะครับทุกคนแต่เพื่อนๆนะครับทุกคนอย่าลืมเตรียมลิงด้วยนะซึ่งผมไม่รู้นะครับทุกคนลิงเกี่ยวหรือเปล่าเนาะแต่ยังไงก็ใส่ๆไปเถอะทำตามผมนะครับทุกคนโอเคนะครับและตัวนี้ก็ยังอยู่นะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่อยู่นะนี่ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวเราทำตัวอื่นด้วยแล้วค่อยเอาวางพร้อมกันนั่นเองนะครับทุกคนอ่าแต่ตอนนี้ก็เหลือเวลาต่ำกว่าสามนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเราทำการใส่เลยนะครับชุบชุบแล้วก็ตัวนี้ต่อตัวนี้ต่ออ่าแล้วก็ขนมเดี๋ยวนะตัวไหนวะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้โอเคเรียบร้อยใช่ไหมและหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมทำการวางลิงนะครับทุกคนรอมันเข้าอ่างอาบน้ำนะครับทุกคนเสร็จแล้วก็กดออกหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับทุกคนครบยังครบยังเรียบร้อยทำการออกเกมหนึ่งชั่วโมง โอเคเพื่อนๆและตอนนี้ผมได้ทำการเข้าเกมมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไหนเอ่ยหายไหม ชุบ โอ้หัวสมองหายไปว่าทำติดนะครับเพื่อนๆทำติดแล้วเรารอเวลา Moon Cat นะครับทุกคนตรงกล้ามเนาะหมดไปนั่นเองนะครับทุกคนโอ้ถือว่าสำเร็จนะครับทุกคนสำเร็จแล้วแปลว่าตอนนี้นะครับเรามี cat ทั้งหมดที่ทำบั๊กติดเนาะมีทั้งหมดสี่ตัวแล้วนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรารอเวลาพวกนี้หมดก่อนเนาะโอเคเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะเหลือแปดวิแล้วนั่นเองนะครับทุกคนมาเราเตรียมเลยเตรียมของเล่นนะครับทุกคนใส่ให้มันดูเนาะถ้าใส่ไม่ติดแปลว่าสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับทุกคนรอหมดก่อนเนาะนี่ โอเค เริ่มหมดแล้วเริ่มหมดแล้ว เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราใส่ไปเลย ชึบอ่าไม่ติดไม่ติดครับเพื่อนๆแปลว่าสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราทำการเก็บขึ้นเลยนะเดี๋ยวเก็บอันนี้ขึ้นก่อนชึบแล้วก็อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนโอเคเก็บขึ้นเลยนะครับทุกคนเรียบร้อยเดี๋ยวเราวางทั้งสี่ตัวเลยนะครับเพื่อนๆดู ปุ๊บสี่ตัวที่ทำสำเร็จนะครับเพื่อนๆนี่ตัวแรกโอ้ my god ตัวที่สองงูคือสี่สิบวิทุกตัวเลยอ่ะเพื่อนๆดูนะสี่สิบวิทุกตัวจริงๆ โอ้ my god โอเคประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับทุกคนชอบคลิปในวันนี้นะอย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับทุกคนต้องการสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปเลยนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ